สวัสดีค่ะ JK มาแล้วนะคะทุกท่านมาแนะนำรถยนต์บ้านๆราคาย่อมเยาถูกกว่ามอไซค์หลายเท่านะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Lancer e-Car ค่ะ รถยนต์ปี 96 เครื่องยนต์หัวฉีดเกียร์ออโต้ราคาเพียง 24,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ราคาเท่ากับมอไซค์มือสอง ปีย่อมๆเลยนะคะ ทุกท่านก็เรียกกันได้ว่าปีเก่าๆเนาะเอาตรงๆเลยแล้วกันเนาะปีเก่าๆนะคะ ทุกท่าน นั่งสบายกว้างขวางนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะใช้งานได้ครบนะคะแอร์เย็นเกียร์ออโต้ภาษีพรบก็ไม่ขาดนะคะ ทุกท่านภายในตามรูปนี้เลยนะคะ ภาษีพรบถึงปี 66 เลยค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ ทุกท่านเล่มพร้อมโอน เพียงแค่ 24,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของไปใช้งานกันแดดกันฝนกันได้สบายเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถทดลองขับได้ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ติดต่อโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกับแอดมินได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ